ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับผมนายกระเบื้องเช่นเคย ทีนี้ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับพอดี การที่มาทำคลิปวิดีโอต่อในเรื่องวันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกเนี่ยมันเป็นการที่หยุดทำไปประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ทำให้ผมอาจจะลืมบริบทลืมบทบาทลืม character ของตัวละครไปหลายๆตัว เพราะฉะนั้นมันอาจไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนที่1นะครับขออภัยที่ผมผิดพลาดในตัวละครใดๆไปนะครับผม ถ้า เข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปรับชมรับฟังเนื้อหานิยายกันต่อเลยนะครับสำหรับ วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลก ตอนที่124บทที่38 เอลเดอร์ลิชพ่อพระของคนตาย part ที่6ให้เสียงพากย์ไทยโดยมนุษย์ เราเดินทางขึ้นเหนือ ฉันยังไม่ลืมเส้นทางที่เราผ่านมาเมื่อ4วันที่แล้ว เส้นทางลงใต้ ลำบากเหมือนกันนะ ใช่ หลังจากผ่านหมู่บ้านเส้นทางส่วนใหญ่ยังคงเป็นป่า ลิลลี่พูดขึ้น ฉันมองไปทางลิลลี่ ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เพราะฉันมักจะเป็นคนขี่เรลิกซีน่า เพิ่งรู้ว่าลิลลี่ขี่ม้าเก่งมากเลยทีเดียว เธอขี่เก่งกว่าฉันอีกนะ เพราะข้าเรียนมา ลิลลี่หันมามอง แต่เจ้าไม่ได้เรียน ก็ทำนองนั้น แล้วเจ้าขี่เป็นได้ยังไงน่ะ เรื่องนั้นน่าสนใจกว่าอีก เมื่อนานมาแล้ว ฉันคิดว่าถ้าขี่ม้าเป็นมันก็คงดี ก็เลยจับม้าป่ามาลองขี่มั่วๆดู หลังจากนั้นก็ขี่เป็นงั้นเหรอ เปล่านะ ฉันเกือบตายเพราะว่าถูกถีบขาคู่นี่แหละ เฮ้ย มีหน้ารอดมาเลย ก่อนจะมาเจอเธอ คงเรียกว่าขี่เป็นไม่ได้ แต่ยังดีได้เธอช่วยขัดเกลาให้ อันที่จริงไม่ว่าจะยิงธนูหรือว่าขี่ม้า ฉันก็แค่พอทำเป็นโดยที่ไม่มีพื้นฐาน และทำแบบนั้นมาตลอดชีวิตจนกระทั่งลิลลี่ช่วยแก้ไขมันให้ถูกต้อง ลิลลี่ เธออายุเท่าไหร่ 21 กล่าวกันว่า1ปีของที่นี่ไม่ต่างจากโลกมากนัก ด้วยวัยดังกล่าว ทั้งการขี่ม้า ยิงธนู และศิลปะการต่อสู้ ไม่ว่าแวมไพร์จะมีสมรรถภาพร่างกายดีสักแค่ไหน แต่มองยังไงลิลลี่ก็ไม่ปกติ นอกจากนั้นฉันยังรู้ว่าแวมไพร์ที่มีพลังพิเศษที่คล้ายกับเวทมนต์ในสายตาของมนุษย์ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลิลลี่ถึงไม่เคยใช้มันให้เห็น แต่ฉันก็ไม่ได้ถามเพราะคิดว่าไม่จำเป็น ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เมื่อเทียบกับอายุแล้ว ฉันมองว่าเธอมีความสามารถหลากหลายเกินไป หรือจะเป็นเพราะชะตากรรมของตระกูลผู้นำทางกันนะ ฉัน คงใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ได้ เจ้าคิดอะไรอยู่คนเดียวน่ะ เธอเก่งมากเลยนะ จู่ๆ ก็พูดอะไร ฉันส่ายหน้าพลางนำเข็มชี้สีทองออกมาจากเสื้อ อัญมณี5 เม็ดถูกวางเรียงในตำแหน่ง 5 เม็ดละ ลิลลี่ขยับเข้ามาใกล้ในระยะที่มองเห็น เกือบครึ่งทางแล้วสินะ ฉันพยักหน้ารับ การสะสมบางสิ่งไม่ได้ทำให้รู้สึกแย่ ตรงกันข้าม ฉันค่อนข้างตื่นเต้น แต่ดูเหมือนว่าทุกเม็ดที่สะสมเพิ่ม ลิลลี่จะมีความสุขยิ่งกว่าฉันซะอีก คลิก ฉันเปิดฝาหน้าปัด เสียงเข็มสั่นดังแว่ว แต่มันก็สงบลงหลังจากฉันวางทำมุมฉากไปกับพื้น ปลายทางยังคงอยู่ด้านบน ฉันแหงนมองท้องฟ้า ผืนนภาที่นี่สีออกไปเขียวกว่าบนโลก มันเป็นทิวทัศน์ที่ไม่ต่างไปจากปกติ สายลมค่อนข้างแห้งและเย็น พวกเรา คงไม่ได้หูฝาดใช่ไหม ต่างโลกเต็มไปด้วยความพิสดารจนฉันชักเริ่มไม่แน่ใจกับทุกสิ่งที่ได้เห็นหรือได้ยิน แต่เสียงร้องเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเสียงของเหยี่ยวแน่นอน เสียงร้องของเหยี่ยวที่ดังกังวานไปทั่วโลกหนึ่งใน9เทวราชา ความมืดมิดไร้สิ้นสุด มันชื่ออะไรแล้วนะ เหยี่ยวจากความมืดมิดไร้สิ้นสุดที่มาเยือนทุกพันปี เจ้าเป็นพวกจำชื่อไม่เก่งสินะ ชื่อนั้นแหละ เข็มชี้อาจกำลังเล็งไปทางเหยี่ยว อีกฝ่ายส่งสัญญาณบอกให้รู้แล้วว่ามาเยือน ว่าแต่ทำไมชื่อถึงได้เรียกยากแบบนี้กันนะ นั่นคือชื่อของมันเหรอ หืม สิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยนึกว่าจะเป็นฉายาซะอีก ไม่มีชื่อจริงๆบ้างหรือไงล่ะเหมือนอุนเดราหรือว่าราชิมะอะไรพวกนี้ นั่นแหละชื่อ นับแต่นี้ไป ชื่อของมันก็คือ Cosmic Andromeda Hawk นี่เจ้ากำลังหมิ่นเทพอยู่นะ ลิลลี่พูดพลางพ่นลมหายใจ แต่เจ้าพูดแบบนั้นต่อหน้าศาสนาจักรเทวราชาได้เกิดจลาจลแน่ ไม่ต้องห่วงฉันอ่านบรรยากาศเก่งนะ เลิกโม้ได้แล้วหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า เมื่อรู้ตัวอีกทีพวกเราผ่านเส้นทางป่า ไต่เส้นทางแปลกๆบนเขาที่ดูเหมือนเกิดมาจากฝีมือคนจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านที่มีเอลฟ์อาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ หมู่บ้านที่นับถือฉันในฐานะผู้หยั่งรู้ หมู่บ้านที่เคยถูกสปริแกนโจมตี กำแพงและรั้วยังคงชำรุดอยู่แต่บรรยากาศสงบลงมากแล้ว เนื่องจากใกล้พลบค่ำเราตัดสินใจพักกันที่นี่ แต่บรรยากาศมันก็ดูแปลกๆลิลลี่ ทันทีที่ให้สัญญาณลิลลี่ลงจากม้า ฉันจูงม้าลิลลี่ไปทางด้านหลังพุ่มไม้ใกล้ๆแล้วผูกเชือกเอาไว้จากนั้นก็ลงมาจากม้าของตัวเอง เรริกซีน่า ไปซ่อนตัว เมื่อสิ้นเสียงคำสั่งเรริกซีน่าก็ก้าวถอยหลังแล้ววิ่งออกไป เสียงกีบเท้าม้าเบาลงเรื่อยๆขณะพวกเราซุ่มอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ ลิลลี่ ฉันว่ามันแปลกๆนะ ลิลลี่พยักหน้า ไม่มีใครอยู่บนหอสังเกตการเลย ไม่มีเวรยามเฝ้าประตูหน้า ไม่มีใครคอยสอดส่องจากหอสังเกตการ ไม่ว่ากำแพงและรั้วจะเสียหายหนักสักแค่ไหนแต่ก็แปลกเกินไปที่ไม่มีใครคอยเฝ้ายามโดยเฉพาะยามวิกาลแบบนี้ คงมีเหตุไม่ปกติเกิดขึ้น เราจึงลงม้าและค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ ฉันได้ยินเสียงลิลลี่จากด้านหลังชักมีดออกมา เราเข้าใกล้กำแพงกันอย่างระมัดระวัง <laughs> เสียงหัวเราะแปลกๆดังขึ้น ฟังดูคุ้นเคยสำหรับฉัน ฉันหงุดหงิดจนเผลอถอนหายใจเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอีกแล้ว ท่านผู้หยั่งรู้ โอ้โอ้ ใครบางคนส่งเสียงขณะมองมาจากบานหน้าต่าง อีกฝ่ายพยายามกดเสียงให้เบาที่สุด แค่เห็นก็รู้ทันทีว่ากำลังหวาดกลัวบางสิ่ง เสียงหัวเราะนี่ไม่มีความหมายกับฉัน ใจกลางหมู่บ้าน ผืนผ้ากลุ่มใหญ่กำลังบินว่อน ผ้าใสส่องแสงสีเขียวซีด ผี เจ้าปุถุชน มอบร่างกายข้าซะเถอะ แล้วเจ้าจะได้เป็นอมตะเหมือนกับข้า ลิลลี่ก็ผ่อนคลายไม่ต่างกัน เธอเดินตามหลังฉันด้วยฝีก้าวที่ปราศจากความกลัว ฉันเหวี่ยงดาบนักพิพากษาส่งเดชโดยไม่คิดเยอะ สายตากวาดมองไข่มุกสีซีดที่ร่วงกลาวลงไปบนพื้น โอ้ นี่มัน ชาวบ้านทุกคนต่างก็ทยอยออกจากบ้านทีละคน โอ้โอ้ ได้โปรด วันผีได้ด้วย ท่านคนบ้า นี่เจ้าจะไปไหนน่ะ ขณะที่ฉันใช้สองมือปิดหู ลิลลี่ก็ยืนกอดอกอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยกันเอาไว้ให้ฝั่งหนึ่ง ขอบคุณ ทำไมถึงไม่ชินสักทีนะ ฉันอยากหนีทุกครั้งที่เจอสถานการณ์แบบนี้ ถอนหายใจยาว ฉันพยายามเมินเสียงเชียร์และก้มเก็บไข่มุก ไข่มุกสีฟ้าบรรจุพลังงานบางอย่างเอาไว้ แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร สรรพคุณเดียวที่รู้ก็คือการเปิดประตูเข้าไปในมิติแห่งความตาย ถ้ามันมีอำนาจเปิดประตู แปลว่าต้องบรรจุพลังบางชนิด แต่ไม่ใช่รูน ไม่ใช่เวทมนต์ ชัดเจนว่าเป็นพลังประเภทที่3ที่ฉันนั้นไม่รู้จัก เดี๋ยวนะ หรือจะเป็นพลังที่เกี่ยวกับโลกวิญญาณกัน ชุดรูนทันทยอยถูกวาดขึ้นในหัว ในขณะเดียวกันก็คิดคำนวณถึงองค์ประกอบและความสัมพันธ์ทั้งหมด หรือว่านักบวชจ้องหน้าฉันสักพักก่อนที่จะเปิดปาก ท่านคนบ้า เหตุใดถึงได้กลับมาเร็วนัก ก็ดีแล้วนี่ หมู่บ้านไม่เป็นไรใช่ไหม น่ายินดีที่ไม่มีใครเจ็บหรือว่าตาย นักบวชเอลฟ์ที่ก้มหัวอยู่ตรงหน้าเงยศีรษะขึ้น ใช่ขอรับ หลังจากช่วยพวกเราเอาไว้ในคราวนั้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนัก พวกผีพวกนี้เพิ่งปรากฏตัวขึ้นเมื่อ2 ชั่วโมงก่อน เดี๋ยว2 ชั่วโมงก่อน นักบวชพยักหน้า ทางทิศใต้ เราเห็นลำแสงยักษ์แหวกทะลวงท้องฟ้า เราก็พุ่งมาจากอีกฟากหนึ่งของจักรวาลหรือนั่นจะเป็นฝีมือของท่านคนบ้ากันล่ะ มันก็เป็นฝีมือของฉันจริงๆแหละนะ โอ้ พลังของท่านคนบ้าจะพัฒนาไปไกลขนาดไหนกันแน่เนี่ย ไม่ใช่พลังของฉัน ของมังกรต่างหาก แต่ถ้าเกิดเล่าเรื่องมังกรมันก็คงจะยาว ปล่อยให้เข้าใจแบบนั้นไปก่อนดีกว่า ทำไมผีถึงได้โผล่ออกมาล่ะ พวกนายจัดงานศพกันตามปกติไม่ใช่หรือไง หลังจากเสาลำแสงนั่นสว่างขึ้นทางทิศใต้ สายลมที่หอบความชั่วร้ายมันก็พัดผ่านมาทันที ไม่นานก็ตามมาด้วยเสียงเหยี่ยวร้องแบบนี้นี่เอง คงเป็นผลข้างเคียงจากความตายของกาลอส โชคดีที่ดูเหมือนกับจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราจึงรบกวนห้องพักหนึ่งห้อง นักบวชจัดหาห้องดีๆ อาหาร น้ำดื่ม และเหล้าให้เราด้วยความยินดี ฉันยกเหล้าให้ลิลลี่ ส่วนตัวเองกินเนื้อตากแห้ง สตูเนื้อกวางใส่รากผักสูตรพิเศษของหมู่บ้านและขนมปังเห็ด ขนมปังเห็ดงั้นเหรอ อร่อยดีนะ ลิลลี่พูดขณะที่นั่งกินอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะ ส่วนมืออีกข้างนั้นเธอถือไปมีแขนเลือด ทั้งที่เป็นแวมไพร์แต่ดูเหมือนเธอจะกินอย่างอื่นมากกว่าเลือดซะอีก และเมื่อกินเสร็จ ฉันเดินไปนั่งหน้าโต๊ะทำงานโทรมๆอัญมณีสีคราม ชอล์ก แหวนนักบันทึก และไข่มุกผีถูกวางเรียงเอาไว้ตรงหน้า เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ พอดีคิดเรื่องสนุกๆขึ้นมาได้ พูดจบ ฉันนำรูปถ่ายออกมาจากเสื้อ ในรูปถ่าย จอห์นสันจ้องฉันพลางแลบลิ้น คล้ายกับเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ตัดฉากนะฮะ จอห์นสันจะออกมาได้ไหม เอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอีกครับเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว 4สาเหตุคืออะไร จองจีฮุนปิดปากสนิทขณะที่มองเจ้าหน้าที่คนหนึ่งกำลังยืนส่ายหน้า การถอนหายใจในเวลาแบบนี้อาจทำลายขวัญกำลังใจ อีกทั้งยังสร้างความกังวลแก่ชาวบ้านที่กำลังแอบมอง พวกเขาคงไม่คิดจะสั่งลี้ภัยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นธุรกิจได้เจ๊งแน่ คนที่ทำธุรกิจในต่างโลกเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่เริ่มชินชาไปกับความไม่ปลอดภัย พวกเขามองว่าปัญหาด้านธุรกิจเริ่มสำคัญมากกว่าชีวิต ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายคนกำลังประสบกับวิกฤตทางการเงิน และถ้าหากว่าคนเหล่านี้ล้ม เศรษฐกิจก็จะพังจนกระทั่งเบสแคมป์นั้นไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ ครุ่นคิดสักพัก จองจีฮุนเดินไปหาหัวหน้าทีมป้องกัน ผมทำเรื่องขออนุญาตใช้อาวุธกึ่งอัตโนมัติให้กับพวกคุณแล้ว เฮ้ย สักทีสินะ หน่วยแพทย์จะถูกส่งมาในตอนเช้า ได้โปรดเคลื่อนย้ายคนเจ็บโดยด่วน ครับ ตอนนี้สามารถระบุรังของฝูงแมลงที่โจมตีเบสแคมป์ได้แล้ว รังมดที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาจากดิน ใหญ่จนสามารถเรียกว่าภูเขาหินลูกเล็กได้ จากนั้นฝูงแมลงที่คล้ายมดหน้าตาประหลาดๆต่างทยอยบุกโจมตีเบสแคมป์เป็นระยะ ตอนแรกมันก็ไม่ได้โจมตีหนักหน่วงอะไร แต่ยังไม่ทันจะออกมาตรการตอบโต้ การโจมตีของฝูงมดก็เริ่มเพิ่มความหลากหลายจนคาดไม่ถึง มีแม้กระทั่งการพ่นกรดจากระยะไกล กว่าจะได้รู้ว่าแมลง3ตัวแรกเป็นแค่หน่วยลาดตระเวนก็สายเกินไปแล้ว เฮ้ย ยุนมินจีคือเดินเข้ามาหาจองจีฮุนที่กำลังถอนหายใจยาวอ๋อเมื่อกี้เป็นจองจีฮุนถอนหายใจนะ หลังจากนั้นเธอก็ยื่นแก้วให้ กาแฟไหมคะ นี่คุณใจเย็นได้ทุกสถานการณ์เลยนะ ก็เพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวพวกคุณก็จัดการได้ มินจีคงไม่ชอบหน้าบริษัทเราสักเท่าไหร่ ก็แล้วแต่สถานการณ์ ตกลงรับกาแฟไหมคะ ขอบคุณครับ ทันทีที่รับกาแฟมาจากยุนมินจี ถูกโจมตี สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ เปิดกล่องดับเพลิง การจู่โจมกระทันหันก็เปิดฉากขึ้น จองจีฮุนรีบออกไปข้างนอก และเห็นแมลงตัวหนึ่งที่ดูน่าสะพรึงที่สุดในชีวิต มันกำลังพุ่งตรงเข้ามาใกล้ แต่จองจีฮุนไม่ได้เห็นเพียงแค่แมลงตัวนั้น ม้าสองตัวกำลังควบมาจากระยะทางไม่ไกล และแต่ละตัวมีหนึ่งคนขี่ คุณซอนฮู ทุกคนเห็นชัดว่านั่นคือคังซอนฮู แม้บางคนจะตะโกนว่าอันตราย แต่ส่วนใหญ่ก็เอาแต่ยืนมอง เพราะพวกเขารู้ว่าชายคนนี้เป็นใคร คังซอนฮูกำลังถือคทาประหลาดที่ไม่มีใครเคยเห็น ด้ามจับดูคล้ายกับรากไม้สีทอง หัวคทาเลี่ยมเอาไว้ด้วยคริสตัลสีฟ้า นี่ของเล่นใหม่หรือไง ขณะที่จองจีฮุนครุ่นคิด ได้หนูทดลองพอดี เสียงคังซอนฮูดังขึ้น ชายหนุ่มเหยียดคทาเล็งไปทางสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดไม่แยแสคังซอนฮู มันยังคงพุ่งตรงไปยังหมู่บ้าน ทันใดนั้นกรดรุนแรงก็พุ่งออกมาจากระหว่างเขี้ยวสัตว์ประหลาด ผู้คนในหมู่บ้านรีบยกกำบังขึ้น ขณะกรดของสัตว์ประหลาดใกล้กระทบกับกำบัง คทาของคังซอนฮูก็ส่องแสงสีครามซีดออกมา และ จอห์นสัน ชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก กัด คำสั่งที่ไม่มีใครเข้าใจ ในเวลาเดียวกันสายลมสีเขียวอ่อนก็พัดมาจากตำแหน่งไม่ไกลจากด้านหลังของคังซอนฮู สายลมแยกออกเป็น3แฉก จากนั้นก็ก่อตัวขึ้นเป็นวังวน ไม่นานวังวนก็กลายเป็นหมาโปร่งแสง มันกระโจนใส่สัตว์ประหลาดและขย้ำท้ายทอยได้อย่างแม่นยำ เรียกหมาออกมากัดด้วยทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับไว้เจอใหม่ตอนหน้าครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย